สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็กลับมาอยู่กับสาวทำซ้ำอีกรอบแล้วกันนะคะเล่นเกมแบบ วาย ทู เค ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาแจกทุนฟรีให้นะคะเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไปคุยเรื่องเครดิตฟรีมานะอยากกลับมาแจกทุกคนนะคะก็เลยไปหาค่ายเกมนี้มานะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเล่นอยู่ค่ายเกมใหม่นะคะใครที่อยากเล่นค่ายเกมเดียวกันสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยได้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนอื่นที่จะเข้ามารับชมคลิปนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะรับชมคลิปให้สนุกนะคะรับชมคลิปเพื่อความมันเท่านั้นนะคะอย่าทำตามหรือลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่เล่นอยู่แล้วนะก็เล่นไปเลยนะคะมา นะคะสาวทำเติมแรกเล่นไม่แตกนะสี่ร้อยห้าสิบรอบนี้ขอเติมไปที่ห้าห้าแล้วกันนะ หัวเราะไว้ก่อนนะคะหัวเราะไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมมาเจอเลยนะคะ เจอเลยค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ ขอสวยๆขอหลายๆขอเดือดๆนะคะคุณผู้ชมจัดมาสักหนึ่งผลงานเกมนะคะได้ไหม นะคะต้องมาลุ้นกันเพราะว่าวันนี้เล่นเกมแมวทุนสองร้อยแตก สองพันเจ็ดร้อย นะคะคุณผู้ชม มาขอเดือดๆนะคะจะแตกหรือไม่นะคะก็ต้องมาลุ้นกันยาวๆแล้วกันนะคิดถึงกันไหมทุกคนไม่ได้ลงคลิปอีกแล้วนะคะ ไม่ลงคลิปอีกแล้วแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะจะลงคลิปยาวๆปกติเหมือนเดิมนะอาจจะเป็นการเล่นสามเติมสี่เติมนะคะก็แล้วแต่วันนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเล่นเกมแบบเรียลไทม์นะคะเกมไหนมาก็ลองไปเล่นตามกันดูได้เลยเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky On นะคะกลุ่มที่มีตารางการแตกจากแอดมินแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มเขาเล่นเกมอะไรกันนะคะก็อย่าลืมนะทุกคนคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปทักไลน์น้ำมาได้เลยนะคะไปค่ะ จัดไปค่ะ เหนื่อยนะ เหนื่อยนะแต่ก็ยังสู้อยู่นะสาวทำเล่นเกมแบบ วาย ทู เค นะคะคุณผู้ชม <laughs> ได้ไหมได้แหละนะได้แหละคุณผู้ชมมาค่ะ ลองดูนะคะสักสามสิบหมุนถ้าไม่เข้าฟรีนะคะก็ต้องเพิ่มเบ็ดหรือไม่ก็กดมือดูนะคะคุณผู้ชมถ้ากดออโต้สามสิบหมุนแล้วไม่เข้าฟรีนะคะก็ต้อง ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะทุกคนนะ อืมสวย อือหือขอเดือดๆหน่อยพี่ สาวถ้าวันนี้เล่นไม่แตกนะทุกคนไม่เข้าฟรีด้วยนะคะรอบแรกที่เล่นไปในช่วงบ่ายสองนะคะบ่ายโมงกว่าๆนะคะไม่แตกนะคะทุกคนทำยังไงได้นะคะไม่แตกก็คือไม่แตกเล่นใหม่เติมใหม่ค่ะ ต้องซ้ำนะ ยังไง ช็อตนี้ยังไง อืม ขอแค่ติดฟรีนะคะคุณผู้ชมขอแค่ติดฟรีเกมวันนี้เกมแมวมาดีมากทุกคนในช่องสมทง เอส พี สาม อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะ ทั้งซื้อทั้งเข้าฟรีนะคะมาแบบรัวๆแบบใหม่แบบสับหวานเอ้ยเหนียวก้อยหวานกรุบเลยนะคะ <laughs> แตกไปแล้วสองเติมนะคะเกมวายเป็นโตกับเกมแมวนะสาวทำต้องซ้ำทุกคนเล่นไม่แตกไงก็ต้องซ้ำนะคะ รู้สึกว่ารอบเดือนมกรามาที่ที่ผ่านมานะคะ ฟังจากท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็คือสาวถ้ำเกลือมากเป็นเกมที่เกลือแต่ก็ยังเข้ามาเล่นอยู่ นะคะแต่ก็ยังเข้ามาเล่นอยู่นะคะต้องเล่นทุกวันจริงๆนะคะกับเกมสาวถ้ำนะ มา ติดฟรีมาสามสิบหมุนยังไม่มาเลยนะคะ มาลองกดเองแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเผื่อเข้าฟรีเกมไว้ ซื้อฟรีต้องห้าร้อยนะอืมสวยค่ะดอกนี้ อ๋อเดือดเดือดเหมือนเกมแมวมา โอ้เกมแมวเหลือหกบาทสุดท้ายทุกคนโคตรจะ comeback นะคะ comeback มา สองพันเก้าร้อย เลยนะคะจากหกบาทสุดท้ายเข้าฟรีนะ หกบาทสุดท้ายเข้าฟรีนะคะเล่น bet ห้านะทุกคนนะ สวยค่ะ อืม อืม แจ๋วแจ๋วเลย แจ๋วเลยพี่ชาย ติดฟรีแตกน้อยมาก อืมใจวายดอกนี้ อีกตัวหนึ่งฟรีในฟรีเลย ลั่น งงดิ อ่ะงงดิ อ่ะงงดิ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนวันนี้เล่นเกมอะไรแตกกันบ้างคอมเมนต์มาเร็ว คอมเมนต์มาคุยกันเลยคิดถึงกันก็หัวใจรัวๆมาเร็ว นะคะเมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไปคุยเรื่องเครดิตฟรีมานะมานะคะก็คืออยากจะกลับมาแจกทุกคนนะคะพรุ่งนี้เริ่มต้นแจกเครดิตฟรีวันแรกนะคะ หลังจากที่ไม่ได้แจกมาหลายวันมาก <laughs> ติดฟรี bet สิบแจกมาสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้เรื่องไหมเนี่ย มาขอซื้อฟรีแล้วกันนะคะไม้นี้ bet สิบซื้อไปเลยค่ะห้าร้อย เสียดายนะถ้าติดฟรีในฟรีเมื่อกี้ก็น่าจะไปได้สวยอยู่น่าจะแตกพันอยู่นะ bet สิบ ถือว่าแตกน้อยอยู่นะคะ ยังลองย้อนไปดูคลิปกันได้เลยนะคุณผู้ชม bet สิบบางทีแตกมาพัน สองพันสามพันมีนะ แล้วแต่หน้าเกมนะคะคุณผู้ชมว่ามันจะจ่ายแบบไหนมานะคะ หน้าฟ้าลง อืม โอ้โห อย่าว่า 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 ไม่ได้แล้วนี่ จริงๆ โอ้โห ซื้อฟรีเบ็ดสิบแตกมา ขาดทุนดิรออะไร หัวจะปวดเลยวัยรุ่น โอเครู้เรื่องนะ โอเครู้เรื่องนะ ไปค่ะ เบ็ดสามสิบเผื่อติดฟรีนะคะคุณผู้ชมไปเลยแบบแบบใหม่แบบสับนะ <laughs> วันนี้ทุกคนเล่นเกมอะไรแตกกันบ้างช่วงนี้นะคะที่ผ่านมาเกมอะไรมาดีบ้างนะคะในค่าย pg ลองคอมเมนต์มาหน่อยเนี่ยเผื่อพรุ่งนี้จะไปเล่นตามนะคะทุกคน ขอฟรีเกม อืมหน้าเขียวดอกนี้ รู้เรื่อง รู้เรื่องหน้าฝาอะไรต่อคอมโบนอกมา เจ็ดร้อยยี่สิบนะ อ่า แบบนี้ได้เรื่องนะคะทุกคน ถ้าคอมโบนอกมาก็มายาวๆแล้วกันนะคะ หมกมุ่นเกินไปหรือเปล่านะคะบางทีชีวิตช่วงนี้ รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกแย่กับการไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะกลัวคนดูหายไปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ เออ เบ็ดสามสิบเคยแตกมาแล้วเกือบหมื่นนะคะคุณผู้ชมหมื่นกว่าก็มีสองหมื่นก็มีหมื่นห้าก็มีนะ บอกเลย ขอหน้าเกมเดือดเดือดมาค่ะ มาค่ะ อืมสวยค่ะ อืมมาค่ะ ไม่ลั่นเท่าไหร่นะ อีกเจ็ดหมุนฟรีขออีกสามพันได้ไหม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ดอกนี้กินใจเหลือเกิน ดอกนี้กินใจเหลือเกินทุกคน ยัง ยังไม่เลิกอีก เล่นเกมแบบ วาย ทู เค ไปต่อดีรออะไรอะทุกคน เบ็ดห้าสิบนะคะ อีกห้าสิบรอบหมุนแล้วกันนะ เผื่อปังนะคะคุณผู้ชมไปค่ะยาวๆ ลองซื้อฟรีวัดใจ ก็ไม่ได้อีกกัน เป็นห้าสิบก็ ใจไม่ถึงเนี่ย อืม ขอคอมโบนอก เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนเล่นเกมอะไรบวกกันมาบ้างนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเร็วนะคะ เปิดแชทสดคุยกันวันแรกนะคะ หลังจากที่ไม่ได้คุยและก็ไม่ได้ตอบแชทใครมาหลายวันนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปแล้วก็แจกทุนฟรีเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมขอให้แตกเติมแรกขอแบบสวยๆนะ เติมแรกขอแบบสวยๆนะคะขอแบบสวยๆเลยนะ จัดให้เลยนะคะ เครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะ เหนื่อยเหลือเกิน เลิกดีไหม ดีนะได้แบนดิโต้มานะคะคุณผู้ชมคือแบบ แบบมันแบบสับจริงๆนะคะวันนี้ <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนจริงๆนะคะ กลับมาแล้วนะ พร้อมกับเครดิตฟรีแล้วก็จะมีกิจกรรมแจกเงินสดได้ด้วยนะคะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ กับกิจกรรมสุ่มคอมเมนต์นะคะ เล่นแตกนะคะ หนึ่งเท่าเหมือนเดิมนะ กติกาสำหรับผู้ติดตามเก่ารู้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยววันไหนแจกจะอธิบายกติกาให้ฟังอีกทีนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ถ้าลงคลิป เมเนจตัวเองวันแล้วก็ลงคลิปปกตินะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ TikTok แล้วนะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนช่องไลฟ์นะคะคุณผู้ชมนะ มาค่ะทุกคน อืม สวย โอ้โห จาก สองพัน กว่านะคะ ขอฟรีเกมรอบเดียวถ้าติดเลิกเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนแบบ วาย ทู เค นะ โอ้ติดฟรีมาหน่อยนะคะ อุตส่าห์มาซ้ำสาวถ้ำนะคะ เติมแรกที่เล่นค่ายเกมนี้คือไม่แตกนะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็ขอภาวนาให้มันแตกกันละกันนะคะ สำหรับเติมที่สี่นะคะ วันนี้เล่นไปสี่เติมพอ ขัดใจว่ะ ซื้อไปเลยนะคะ ห้าตัว ห้าตัวพอ สวยค่ะ ขอห้าตัวได้ห้าตัวจริงๆ ถ้าไม่แตกนี่คือหมดแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมา อืม ผักเขียวมา สิบมา ถ้าสิบมาได้ไวสองตัวเลยนะคะ โอ้โห ซื้อฟรีเบ็ดสามสิบไม่น่าเลยนะคะ ขอลั่นๆ อื้อหือ สวยค่ะ ทุกคนไปค่ะ ง่วงแล้วเนี่ย ขอสักสี่พันไปเลิกเลยนะคะ สาวถ้ำ ขอมาจัดให้นะพรุ่งนี้ นะคะ ตามคำเรียกร้องนะที่ทุกคนรอคอยนะคะ กลับมาแจกทุนฟรีเหมือนเดิมนะคะ ขอให้เติมแรกเล่นแตกนะคะ เมื่อกี้ สองพันห้าร้อย นะคะ กลับมา พันเจ็ดร้อย เหมือนเดิมแล้วนะ ไปเบ็ดร้อยเลยค่ะ วัดใจแบบใหม่แบบสับไปเลยทุกคน แตกคือแตกนะ ไม่แตกก็คือเลิกเล่นนะคะ ยังดีที่ได้เกม วาย เบเดโตมาแล้วนะ เสียงมันก้องอะ ไม่รู้ว่าไปปรับอะไรผิดนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อีก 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 อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งทุกคน อีกตัวหนึ่ง ทำไมไม่มานะคะ จังหวะนี้ scatter น่าจะมานะ เติมเอาเฮงนะคะ ห้าห้าห้า นะ สำหรับเติมที่สี่นะคะทุกคน มาสักที มาสักที จะหมดแล้วนะ ถามจริง ถามจริง โอ้โห ปั้นไปถึง สองพันห้าร้อย นะคะคุณผู้ชม ใส่เบลร้อยแป๊บเดียวหมดเลย โอ้โห โอ้โห comeback ทุกคนมา เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้ ปิดปีนี้สักสามสี่พันเลิกเลยนะคะ อย่าว่า โอ้โหอย่าว่า แตกมา เกมา ขอหน้าฟ้าดอกนี้ โอ้โหอีกสี่ฟรีทุกคนเบ็ดร้อยแล้วนี่ หน้าม่วงหน้าฟ้ามา ขัดใจอีชอยเยี่ยงนัก เออเริ่มมา อีกสองหมุนเท่านั้นทุกคนหมูหรือจ่ามาหรือแมวมา เคดอกนี้ รู้เรื่อง เคดอกนี้รู้เรื่องเลิกค่ะเขียวมาจบเลย เขียวมาจบเลย โอเคทุกคนในที่สุดวันนี้ก็แตกสาวถ้ำจนได้นะคะเติมแรกเล่นไม่แตกนะคะก็เลยกลับมาซ่อมนะคะเป็นเติมที่สี่นะคะคุณผู้ชมแตกสามนะคะไม่แตกหนึ่งนะเอา โอ้โหโอเคเลิก <laughs> ยังดีนะคะที่ตามสาวถ้ำทันนะทุกคนโอเคไปไปละ นะคะวันนี้เล่นไปทั้งหมดสี่เติมนะคะแตกสามเติมเกมแมวเกมสาวถ้ำแล้วก็เกมไวเบดิโตนะคะคุณผู้ชมเกมแรกเติมแรกไม่แตกนะคุณผู้ชมใครคิดถึงกันนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะพรุ่งนี้กลับมาลงคลิปปกติแล้วก็แจกทุนฟรีในวันพรุ่งนี้นะคะวันแรกนะคะยังไงก็ฝากติดตามเกมในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะว่าจะเล่นเกมอะไรแตกกันบ้างเนี่ยนะคะลองตามกันดูนะคะแตกไม่แตกยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะสำหรับเกมที่เล่นไปในวันนี้คือสามเกมที่แตกไปนะคะคุณผู้ชมลองไปตามกันดูนะแตกไม่แตกยังไง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแบบ วาย ทู เค นะคะ บ๊ายบายค่ะ